ของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยวันนี้มองว่าน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะอานิสงส์หลักยังคงเป็นจากถ้อยแถลงของนางเยเลนนะคะ เเรื่องของการสนับสนุนการคงมาตรการ คิว อี ต่อนะคะ ซึ่งเธอมองว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดที่จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกลับมาเข้มแข็งได้อย่างยั่งยืนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็น่าจะ เป็นการสร้างบรรยากาศในเชิงบวกให้กับการลงทุนในภูมิภาคนะคะ ก็มองว่าน่าจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสดีดตัวปรับตัวขึ้นต่อนะคะ อย่างไรก็ตาม upside ของเราคิดว่าน่าจะยังคงจำกัด เพราะว่าเรายังมีประเด็นการเมืองภายในคอยกดดันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะดูผ่อนคลายความตึงเครียดลงในระยะสั้น แต่ว่าก็ยังคงน่าติดตามอยู่นะคะ หลังจากที่ ในวันนี้เนี่ยนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยได้นัดชุมนุมใหญ่ขึ้นนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ก็จะมีการยกระดับการชุมนุมขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยมีการเตรียมยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามองในแง่ของฟันฟลอของต่างชาติในช่วงนี้ต้องบอกว่ายังคงเดินหน้าขายสุทธิอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าการดีดตัวขึ้นของตลาดเนี่ยอาจจะมีอัพไซด์ที่ดูค่อนข้างจำกัดจากการ ขายลดความเสี่ยงไปตลอดทางนะคะ คิดว่าในช่วงดีดตัวอาจจะมีแรงขายสลับออกมานะคะ ก็ยังคงคำแนะนำการ เทรดแบบขึ้นขายลงซื้อในกรอบไปก่อนนะคะ วันนี้เรามองกรอบ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งสี่สามศูนย์ นะคะ หุ้นในพอร์ตเนี่ยคงไว้ทั้งตัวไทยออยล์ ศุภาลัย เอส วี ไอ สามารถ iMobile แล้วก็ตัว แอปโก้ นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance มี สอง ตัวนะคะ มีตัว แอล วี ที แล้วก็ตัวจุฑาค่ะ สำหรับในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ก็ เมื่อวานนี้มีทำกำไรตัว แอปโก้ ไปหนึ่งตัวนะคะ ในระหว่างวันกับตัวไทยคมนะคะ ที่เหลือก็ยังคงถือต่อ แล้ววันนี้เราปรับเพิ่มเข้ามา สอง ตัวนะคะ ตัวแรกเลยก็คือตัวชอการช่างนะคะ จริงๆชอการช่างนี้แนะนำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าราคาดีดตัวขึ้นไป ซื้อไม่ได้นะคะ วันนี้ขอสู้ต่ออีกทีนึงใช้ราคาที่ เอ ที โอ นะคะ ก็ทำกำไรเมื่อขึ้นไป สามเปอร์เซ็นต์ แต่ขาดทุนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากงบที่ออกมาค่อนข้างดีกว่าคาดนะคะ ธุรกิจรับเหมาไปได้ดีผลประกอบการของบริษัทร่วม เอ่อ ที ที ดับเบิลยู นะคะ บี อี ซี แอล ซี เค พี ก็ดีกว่าคาดนะคะ ในขณะที่แนวโน้มข้างหน้ายังดูดีนะคะ แบ็คล็อกล่าสุดที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเนี่ยพอเพียงกับการสร้างรายได้ไปถึงปีหน้านะคะ นอกจากนี้แล้วแนวโน้มงานใหม่ที่น่าจะมีมากขึ้นในปีหน้าโดยมาจากงานของโครงการ สอง ล้านล้าน ซึ่งจะเข้าสภาในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ หากมีข้อติดขัดทำให้โครงการในประเทศล่าช้า ซี เค ก็ยังมีทางเลือกการหางาน ที่ประเทศลาวมาชดเชยนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดที่ ซี เค เข้าไปทำงานแล้ว สอง งานใหญ่ แล้วก็กำลังจะเซ็นงานใหม่เขื่อนน้ำบากนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือน นี้อีกด้วยนะคะ แนวโน้มรายได้และกำไรจะเติบโตชัดเจนนะคะ นอกจากแนวโน้มการดำเนินงานไปได้ดีแล้วเนี่ย ซี เค ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่อยู่ในกระแสเก็งกำไรพรบสองล้านล้านบาทอีกครั้งในช่วงนี้ด้วยนะคะ ตัวที่สองแนะนำเข้ามาคือตัว เอ็ม เค Restaurant นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นที่จะเข้าไปคำนวณดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap นะคะ มีผล Effective วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วเมื่อมองในสัญญาณทางด้านเทคนิคก็ถือว่าค่อนข้างดูดีหลังจากราคาดีดตัวขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นนะคะ ก็มองว่าน่าจะมีโอกาสดีดตัวกลับไปแถว สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขณะที่ราคาพื้นฐานจาก เอส เอ เอ Consensus เนี่ยอยู่ที่ราว ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ จุดเข้าซื้อให้ที่ สี่สิบเจ็ด บาท รอทำกำไรที่ ห้าสิบ บาท และตัดขาดทุนที่ สี่สิบห้าบาทห้าสิบ นะคะ ส่วนหุ้นตัวอื่นที่ถือต่อในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ มีตัว เอ่อ ซี เอส เอส นะคะ อาร์ เอส สามารถ iMobile นะคะ ปตท มิ้น เอ เอส พี บี จี เอช บี ที เอส แล้วก็ตัว K-Bank ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ